สวัสดีครับเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ป .1 นะครับ กับคุณครูนพรัตน์งอนจำปาหรือคุณครูน้ำนั่นเองครับ วันนี้นะครับคุณน้ำจะมาวัดความรู้เดิมของนักเรียนนะครับ หลังจากที่เราเรียนไปแล้ว เรามีความรู้มากน้อย เท่าไหร่นะครับ วันนี้ข้อสอบของคุณน้ำมีทั้งหมด 15 ข้อนะครับ เด็กๆสามารถทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะครับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปดูข้อที่ 1 ได้เลยครับ ข้อใดเป็นอวัยวะภายนอกของมนุษย์ ข้อ 1 ปอด 2. ตับ 3. จมูก คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 3 นั่นเอง จมูกนะครับ เป็นอวัยวะภายนอกของมนุษย์นะครับ ข้อ 2 ข้อใดคืออวัยวะภายในของร่างกายมนุษย์ทั้งหมด 1. สมอง หัวใจ ลำไส้ 2. ตา จมูก ตับ ฟัน 3. ตา หู จมูก ปาก แขน มือ ขา เท้า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่ 1 นั่นเองนะครับ สมองหัวใจและลำไส้เป็นอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์นะครับ ข้อที่ 3 แตงโมวิ่งออกกำลังกายอยู่ในสวน ส่วนข้าวหอมนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้ จากข้อความดังกล่าว แตงโมและข้าวหอมได้ใช้ประสาทสัมผัสส่วนใดในการสังเกตบ้าง 1. แตงโมใช้มือ ส่วนข้าวหอมใช้ตา 2. แตงโมใช้จมูก ส่วนข้าวหอมใช้มือ 3. แตงโมใช้เท้า ส่วนข้าวหอมใช้ตา เด็กๆตอบข้อไหนครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นะครับ แตงโมวิ่งออกกำลังกาย คำว่าวิ่งก็คือใช้เท้าในการวิ่งออกกำลังกายนะครับ ข้าวหอมใช้ตา ข้าวหอมนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้ นั่งอ่าน คำว่านั่งอ่านหนังสือเราต้องใช้อวัยวะก็คือตานั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 4 นิ้วมือนิ้วใดมีความสำคัญในการควบคุมการหยิบจับสิ่งของต่างๆ 1. นิ้วหัวแม่มือ 2. นิ้วกลาง 3. นิ้วชี้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ นิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้งของเรานั่นเองนะครับ ข้อที่ 5 เมื่อใช้ผ้าปิดตา พฤติกรรมใดต่อไปนี้จะไม่เกิดขึ้น 1. รับรู้รสชาติได้ 2. มองเห็นสีต่างๆได้ 3. ได้กลิ่นของอาหาร เด็กๆตอบข้อไหนครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือ มองเห็นสีได้นะครับ เมื่อเด็กๆใช้ผ้าปิดตาเด็กๆจะมองเห็นสีได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อที่2นั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 เมื่อใช้มือปิดจมูก พฤติกรรมใดต่อไปนี้จะไม่เกิดขึ้น 1. บดเคี้ยวอาหาร 2. ได้กลิ่นของอาหารได้ 3. เคลื่อนที่ไปมาได้ เด็กๆตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่2นะครับ เมื่อเราใช้มือปิดจมูกนะครับ เราจะไม่ได้กลิ่นของอาหาร ข้อ2ก็เลยเป็นข้อที่ตอบผิดนั่นเองนะครับ ข้อที่ 7 ข้อมูลแสดงหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ เป็นดังนี้ เด็กๆดูในตารางนะครับ ช่องแรกจะเป็นช่องอวัยวะนะครับ ส่วนช่องที่2จะเป็นช่องการทำหน้าที่นะครับ อวัยวะส่วนที่1ช่วยให้ได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะส่วนที่2ช่วยให้ได้กลิ่นต่างๆ ส่วนที่3ช่วยให้เดินและวิ่งได้นะครับ แต่ละส่วนเขาไม่บอกนะครับว่า เป็นอวัยวะอะไร เด็กๆต้องหาคำตอบเองนะครับ ไปดูคำถามครับ จากข้อมูลอาการเหน็บชาสามารถเกิดขึ้นกับอวัยวะส่วนใด 1. ส่วนที่ 1 2. ส่วนที่ 2 3. ส่วนที่ 3 เด็กๆตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นั่นเอง เด็กๆไปดูครับ ส่วนที่1นะครับ ช่วยให้ได้ยินเสียง คำว่าได้ยินก็คือใช้อวัยวะก็คือหูนั่นเอง ส่วนที่2ช่วยให้ได้กลิ่นต่างๆนะครับ ก็คือจมูกนั่นเอง ส่วนที่3ช่วยให้เดินและวิ่งได้นะครับ ก็คือขาและเท้า เพราะฉะนั้นอาการเหน็บชาจะเกิดขึ้นกับขาและเท้านะครับ ก็คือส่วนที่3นั่นเอง ข้อที่ 8 กิจกรรมในข้อใดที่ใช้อวัยวะในการทำกิจกรรม4ส่วนหรือ4อวัยวะนั่นเองครับ ข้อที่ 1 นนท์ยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มกิน 2. ออมสินกำลังสวมรองเท้าผ้าใบ 3. นกดอนดูโทรทัศน์ เด็กๆตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นะครับนนยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มกินนะครับเขาใช้อวัยวะส่วนใดบ้างนะครับ ใช้ตาในการมองแก้วน้ำ ใช้แขนและมือในการหยิบจับแก้วน้ำขึ้นมาดื่มนะครับส่วนปากนะครับก็เอาไว้ใช้ดื่มนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับออมสินกำลังสวมรองเท้าผ้าใบนะครับเขาใช้อวัยวะส่วนใดบ้างเขาใช้ตาในการมอง รองเท้านะครับส่วนแขนและมือเขาหยิบจับรองเท้าขึ้นมาสวมใส่นะครับข้อที่3นกนอนดูโทรทัศน์นะครับเขาใช้อวัยวะส่วนใดบ้างเด็กๆมาดูครับเขาใช้ตาในการดูโทรทัศน์นะครับส่วนใช้หูในการฟังเสียงนะครับจากโทรทัศน์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นั่นเองใช้อวัยวะทั้งหมด4ส่วนนะครับ ข้อที่9นักกายกรรมสามารถเดินบนเส้นลวดเพียงเส้นเดียวได้โดยอาศัยการทำงานร่วมกันของอวัยวะต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด 1. หู 2. ตา 3. ขาและเท้า เด็กๆดูภาพนะครับนักกายกรรมนะครับเขาสามารถไต่อยู่บนเส้นลวดเพียงเส้นเดียวได้อย่างไรนะครับเขาถามข้อยกเว้นนะกิจกรรมนี้เขาไม่ได้ใช้อวัยวะส่วนใดในการทำกิจกรรมนี้ครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นั่นเองเขาไม่ได้ใช้หูในการทำกิจกรรมนี้นะครับแต่เขาใช้ส่วนอื่นในการทำกิจกรรมนะครับอย่างเช่นตานะครับเขามองเอาไปใช้มองเส้นทางนะครับ ขาและเท้าเขาเอาไว้ก้าวเดินบนเส้นลวดนะครับส่วนแขนและมือนะครับเขาจับไม้เพื่อการทรงตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อที่ยกเว้นก็คือข้อ1นั่นเองไม่ได้ใช้นะครับ ข้อที่10อวัยวะส่วนใดที่นำพาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายที่สุด 1. ตา 2. ขาและเท้า 3. แขนและมือเด็กๆตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะครับแขนและมือนะครับเป็นอวัยวะที่นำพาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายเลยนะครับ ข้อที่11การกระทำในข้อใดไม่เป็นอันตรายต่อหู 1. การกระซิบข้างหูเบาๆ 2. เอาไม้แคะหูเล่น 3. ตะโกนใส่หูเพื่อน เด็กๆตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นั่นเองนะครับการกระซิบข้างหูเบาๆนะครับจะไม่เป็นอันตรายต่อหูนะครับแต่ตะโกนเสียงเมื่อไหร่นะครับจะเป็นอันตรายต่อหูของเราได้นะครับ ข้อที่ 12 การบริหารลูกตาด้วยการกรอกลูกตาไปมา มีประโยชน์อย่างไร 1. ช่วยให้ลูกตาแข็งแรง 2. ช่วยให้กล้ามเนื้อตาแข็งแรง 3. ช่วยให้เปลือกตาได้ผ่อนคลาย เด็กๆตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 2 นั่นเองช่วยให้กล้ามเนื้อตาแข็งแรงนะครับ การกรอกหรือการบริหารลูกตาเด็กๆสามารถทำง่ายๆนะครับ ด้วยการมองซ้าย มองขวา มองบน มองล่างสลับกันไปมานะครับ เขาเรียกว่าการบริหารลูกตานั่นเองนะครับ จะช่วยให้กล้ามเนื้อตาของเราแข็งแรงได้นะครับ ข้อที่ 13 ข้อใดเป็นวิธีการดูแลรักษาฟันที่ถูกวิธี 1. พบทันตแพทย์เพื่อตรวจฟันเป็นประจำทุกปี 2. รับประทานน้ำอัดลมและลูกอมทุกคืนก่อนนอน 3. ใช้ไม้จิ้มฟันแคะฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหารเสร็จ เด็กๆตอบข้อไหนครับ ข้อไหนที่ถูกต้องครับ ข้อที่ 1 นั่นเอง พบทันตแพทย์เพื่อตรวจฟันเป็นประจำทุกปีนะครับ เราควรไปพบหมอฟันนะครับ อย่างน้อยปีละ 2 ครั้งนะครับ เพื่อตรวจสุขภาพฟันของเราว่าเราฟันของเราแข็งแรงไหมนะครับ ข้อที่ 14 การตัดเล็บให้สั้นเป็นวิธีการดูแลรักษาอวัยวะใด 1. มือและเท้า 2. แขนและมือ 3. ขาและเท้า เด็กๆตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 1 นั่นเอง มือและเท้านะครับ มือของเราก็จะมีเล็บมือนะครับ ส่วนเท้าเราก็จะมีเล็บเท้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรตัดให้สั้นอยู่เสมอนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรา ข้อที่ 15 ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อใดไม่ใช่วิธีการดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย 1. อ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ 2. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 3. นอนพักผ่อนให้เพียงพอ เด็กๆตอบข้อไหนครับ ข้อไหนที่ไม่ใช่วิธีการดูแลรักษาครับ คำตอบก็คือข้อที่ 1 นั่นเอง อ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอก็คืออ่านในที่มืดนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ เราควรอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอเท่านั้นนะครับ สุดท้ายก็มาถึงกิจกรรมหลังเรียนนะครับ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 1 เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้า 21 นะครับ ขึ้นมาทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณครูได้เลยครับ กิจกรรมหน้าที่ 11 นะครับ เขาให้นักเรียนสรุปความรู้เดิมนะครับ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วนะครับ เด็กๆมีความรู้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ ด้วยการเติมคำลงในแผนผังความคิดให้สมบูรณ์นะครับ นี่คือลักษณะแผนผังความคิดนะครับ ก็คือการสรุปความรู้หลังที่เราเรียนมานั่นเองนะครับ ในเรื่องของตัวเรานะครับ ในร่างกายของเราเราสามารถแบ่งอวัยวะออกเป็นกี่ประเภทครับ2ประเภทก็คืออวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในนะครับ เด็กๆมาเติมช่องไปมาดูช่องฝั่งสีเขียวกันก่อนนะครับ ก็คือเติมคำว่า อวัยวะภายนอกนั่นเองนะครับ อวัยวะภายนอกมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ตานะครับ ตาทำหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆนะครับ การดูแลรักษาก็คือไม่ควรขยี้ตาแรงๆนะครับ ต่อไปอวัยวะที่2หูนะครับ หูทำหน้าที่อะไรลูก ทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆนะครับ การดูแลรักษาก็คือไม่ใช้ของแข็งแค่หูเล่นนะครับ ต่อไปไปดูอวัยวะที่3ครับ ก็คือจมูกนะครับ จมูก ทำหน้าที่อะไรลูก หายใจและดมกลิ่นนะครับ วิธีการดูแลรักษาก็คือไม่สั่งน้ำมูกแรงๆนะครับ ต่อไปไปดูอวัยวะที่4นะครับ เขาบอกว่าและฟันควรจะเติมคำว่าอะไรครับ เติมคำว่าปากและฟันนั่นเองนะครับ ปากและฟัน ทำหน้าที่อะไรลูก ทำหน้าที่พูดและกินอาหารนะครับ ส่วนการดูแลก็คือแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะครับ ต่อไปไปดูอวัยวะถัดไปก็คือแขนและมือนะครับ แขนและมือทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของและเคลื่อนไหวได้นะครับ การดูแลรักษาละลูก ทำยังไงครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับ ต่อไปไปดูอวัยวะสุดท้ายก็คือขาและ เท้านั่นเอง ขาและเท้าทำหน้าที่ยืน เดิน วิ่ง และรับน้ำหนักตัวเราได้นะครับ การดูแลก็คือล้างเท้าให้สะอาดก่อนเข้านอนนะครับ หรือสวมใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับเดี๋ยวไปดูอวัยวะภายในกันต่อครับ อวัยวะภายในก็อย่างเช่นมีหัวใจนะครับ แล้วก็เขาให้เติมอีกช่องหนึ่งเด็กๆสามารถเติมคำว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นอวัยวะภายในนะครับคุณน้ำเติมคำว่าลำไส้นะครับ เป็นอวัยวะภายในนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเขาเติมมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือคำว่าสมองนะครับ สมองทำหน้าที่อะไรลูก ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของ ส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะครับ นี่คือคำตอบนะครับ เมื่อเด็กๆทำงานนะครับทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ ให้เด็กๆส่งเข้าไปในกลุ่มวิชาได้เลยนะครับ หรือส่งกับคุณครูประจำชั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ